อะไรอ่ะ
มันเป็นช่องหลืบอะ
แล้วฉันตกไปอ่ะ
ลืบๆแคบๆ
ไม่รู้ ฉันแบบกลัวอยู่
ตกไปตายปะเนี่ย
จุ๊บแจง
อุ้ย
ลองตก
ลองตก
ไม่เอา
ดูไหม
ดูดิ
ลองตกดู
ไม่เอาอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่ฉันคิดว่านะตรงปลายทางมันต้องมีของดีแน่นอนอะเอ้ยฉันกลัว
จริงเปล่า
ไม่รู้
ฉันขอไม่ไปแล้วกันฉันจะไปอีกทาง
เฮ้ย อย่ามาอย่ามา
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทางตันแล้วไม่มีเลขด้วย
เอาจริงเหรอ
เอา
จริง
กลับเลย
ดีแล้วฉันไม่ได้ไป
โอ้โหโคตรเสียเวลาเลย
โอ้โห
หรือว่าเลขมันอยู่ในนี้พี่โมมันอยู่ในนี้เปล่าเลขอะ
กว่าเราจะดูครบทุกช่องนะ
พี่โมดูดีแล้วเหรอ
อีบิดิกำลังโยก
ไม่ได้ดูเลยอะช่องพวกเนี้ย
มันแบบมันแน่ใจเหรอมันมามันไม่มีแล้วมันทำเพื่ออะไรอะหลอกเราเหรอ
นายวิ่งไปดูนายวิ่งไปดูดิปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาถ้ามันเสียเวลาฉันก็ไม่ไปละ นายไม่ต้องหลอกฉันนะ
ให้ตายเหอะแล้วเราเจอแค่ตัวเดียวเองอ่ะ
เราหาสัก3ตัวแล้วหลังจากนั้นเราสุ่มเลขเลยดีปะ
ได้นะ
ก็ได้นะ
ลองไหม
เฮ้ย เออ
เฮ้ยโอ้ยตกใจ
ถุง
เราเจอเลขเดียวเองอะน่าเศร้าอะ
ก็น่าน่ะดิ
แล้วมันหายากอยู่นะ
เราต้องดูบนเพดานด้วยเปล่าขนาดตูดกวางยังดูบนเพดานได้เลย
เฮ้ยเจอสาม
สีอะไรครับ
สีฟ้า
ถามอะไร
ตามสีอะไร
สามฟ้า
สีฟ้า
อุ้ย
โอเคเราได้สองตัวแล้ว
ผมเจอ Skibidi
เจออะไร
โอเค
นึกว่าเจอตัวเลขปะโถเฮ้ยสองเขียวสองเขียว
เอาสุ่มเลยไหม
เฮ้ยฉันเจอ Skibidi
อ่า
แดงหกสองเขียว
นายอยู่ไหนต้องหานายไม่เจอ
ฉันอยู่ตรงทางแยกอะทางแยก
โอ้โห
Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god
นายวิ่งให้รอดนายวิ่งให้รอดนายทำได้
ฉันคิดว่ามันน่าจะเลิกตามฉันแล้วอ้ามันยังไม่ได้
แป้ง
สวัสดีพี่โม
แป้ง
เร็วหน่อย ทางไหนเนี่ยคือทางออกทางไหนคือทางออกของเรา
นายจำเสาเอียงๆได้ไหม
ไม่รู้
นี่ช่วยพาฉันไปหน่อยช่วยพาฉันไปหน่อย
ฉันก็หาไม่เจอเหมือนกัน
โอ้ใครก็ได้ส่งเสียงหน่อยฉันต้องการรู้ว่าทางออกอยู่ที่ไหน
ฮัลโหล
ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล
เฮ้ยเจอแล้ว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 สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดี
เจอใครอ่ะ
เอาผมก่อน
สวัสดีมาเร็วเร็วมาเร็ว
Yeah yeah yeah
พี่แม็กกำลังสุ่มอยู่
กว่าจะหลุด
ขอทวนอีกทีนะฟ้าสามใช่ไหมเขียว
ไม่ใช่
ฟ้า
ฟ้าสาม
สอง
สามเขียวสองแดงหก
โอเค
ฟ้า3เขียว2แดง6ตัวสุดท้ายเราไม่รู้แต่เราจะเดาใช่ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช่
ใช่
เอา
วู
เลขอะไรเลขอะไรอ่ะ
้
เลขสาม
โอเค
เอา
ไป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 
ไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาแล้ว
พี่โมเร็ว
Skibidi
เรียกการสุ่ม
พี่โม
Skibidi
เฮ้ย
Skibidi
มา
พี่กีมาตามพี่กินมาพี่
Skibidi
อย่าบัง
กินมาตามพี่กินมา
ไม่ใช่ผม
พี่โม
เอ้
มันอาโม
มาตามพี่โมมา
ยมันตามพี่โมมามันตามพี่โมมา ไปเหอะเรารอดแล้วอุ้ย
เฮ้ย
โอ้
กระจอกกระจอก
ตรงนี้มันมีประตูห้องอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อน
ก็เราเข้าไปดิ
เฮ้ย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 
เป็นไงเป็นไง
แล้วนายจะมาบังทางทำไมอะบังทางเพื่ออยากต่อยนายได้
เป็นไง
อ๋อ
จังเลยนะ
เข้าใจความ
อ๋อ
ไม่ใช่อ่ะ
รู้สึกผมยัง ไปห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เป็นไงครับ
ตัน
ไม่มีอะไรเลย
อ่ะไม่ต้องออก
เฮ้ยพอ พี่โมจะถุยน้ำลายใส่นายแล้วนะ
เป็นไง ล้างแค้น
เมื่อกี้คนเมื่อกี้ที่ทำคือไม่ใช่ฉันไง
พี่กิตต่างหาก
เออ
โอ้โหโล่งเลยโล่งเลย
อะ ผมหัวขาวผมหัวขาวอย่าผมหัวขาว
เอาล่ะครั้งนี้เรามาอีก เลเวลหนึ่งรู้สึกว่าเลเวลนี้จะเป็นความแบบคดเคี้ยวของเขาวงกตมากขึ้นแล้วก็จะมีเป็นซอกที่เป็นเงาหลืบแบบนี้ฉันว่านะมันอ้าว
เอานี่มันทางเดิม
ทางเดิม <laughs> ฉันว่านายหลงทางแล้วล่ะเพื่อน
จริง
อุ้ย
ยังเลย
ฉันเจอห้องอะไรก็ไม่รู้เป็นห้องใหญ่ๆแบบใหญ่เบิ้มแล้วก็มีบันไดลงเหมือนสระน้ำ
เฮ้ยตามแสงมาฉันว่าคิดว่าทางนี้นะ
เพื่อนฉันเจอทางออก
ไหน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  พวกเรากำลังตามไป
เออฉัน
อุ้ย
อ้าวคนเจอ
เอา
แป้งเป็นไร
ทางออกร้องกรีดอ่ะ
จะได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วหายไป
ไม่นายต้องมาดู
เข้าไปเข้าไป
นายต้องมาประตูทางออกที่มันจะมีแสงไฟ นี่ทางนี้ทางนี้ดูนายดู
โอ้โห
หวัดดีเฮ้ย
นายดู
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเรายังไงอะเราไปยังไงแล้วประตูทางออกอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเรามีรหัสผ่านหรือยัง
โอ้
เพื่อนฉันว่าเราควรไปฝั่งนี้ก่อนนะ
หรืออันนี้มันไม่ต้องใช้รหัสผ่าน
ไม่รู้เราควรไปดูก่อนว่ามันไปยังไงได้บ้าง
ฉันลองข้ามไปนะเพื่อน
เอ้ยทางนี้ไม่ใช่ทางออกอะ
ตันนะตัน
งั้นเราต้องข้าม
งั้นแสดงว่าตรงนั้นแหละทางออก
ตามนั้น
เฮ้ย
โอ้มันดันลงเลย
โอ้โห
โอ้ยนายต้องไกลดีๆ ไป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 
ดันลงซ้ายว่าไปอย่างนั้นจะดันขวา
โอ้ยัง โอ้แต่ฝั่งขวาเป็นหนาม
อุ้ย
ฉันจะเข้าใกล้ไปได้มากที่สุด ฮึบ
ดิฉันก็หลอนหน้ามันอยู่นะ
นิดเดียวฮึบไป โอ้โห เอ้ยเราต้องกระโดดเออใช่เพื่อน
ว้าว
เราใช้วิธีการกระโดดตรงแผงคอมันได้ไหม
โอ้โหโดดเนี่ยนะ
อ้า
ลองดูลองดู
ตาย
เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องถูกต้องนั่นแหละ
เออเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหว้าว
เฮ้ย
วิ่งไม่ทันน่ะ
ฮึบฮึบฉันมาแล้ว นี่ไง สิ่งที่นายต้องทำคือ นายต้องรอ
อันเนี้ยมันตายเลยอ่ะเพื่อน
ให้หน้ามันเซอร์ไพรส์ก่อน
ใช่
พี่กิตตายแล้วเป็นไงอ่ะ
ตายแล้วก็ตายไง
เซอร์ไพรส์ โอ๊ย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 เกือบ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  เป็นไงเพื่อน
ระวังนะ
ตอนนี้เราผ่านมาได้2 อันแล้วโอ้โหฉันเห็นคอของมันที่ยืดยาวออกมาจากตรงนั้นแล้วฉันรู้สึกแย่ยังไงไม่รู้
เดี๋ยว
<laughs> คิดแล้วว่าจะผ่านไปได้พวกเราอีก3ด่านจะเอาหัวมงแกลงไปตรงหนามนั่นโอ้โห
เอาที่
ถ้ามันมาเมื่อไหร่เรากระโดดฮึบปึ๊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 บ พวกเราต้องรอให้หัวมันมาอยู่ใกล้หน้าพอหัวมันมาอยู่ใกล้หน้าเราแล้วกระโดดเลย ชึบ
โอเค
โดดอะไรอ่ะ
ไป
โดดนะไม่ต้องโดดก็ได้
ชึบ เข้าไปอีกนิดหน่อย
ฉันเชื่อนายโดดฉันหล่นนะนี่
ชึบ
โอ้ฉันลาสุดท้ายฉันตาย
สวัสดีแป้ง
มีใครตามฉันมาหวัดดีพี่โม่ดู
สวัสดี
ฉันตายตอนนี้ฉันดูพวกนายอยู่
นายดูฉันนะ ดูและจดจำแล้วนำไปใช้โอเค
โอเค
ฮึบเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อย
ลงหนาไปเลย
ตอนนี้แหละย้า
ไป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 
วู้
โอ
ฮู้
้
เฮ้ยประตูทางออกอยู่ข้างหน้าประตูทางออกอยู่ข้างหน้าเฮ้ยใครพี่โมทำไม้เดินผิวจังอะ
เอ ย อ้าวมันไม่เห็นต้องโดดอะไรเลย
เฮ้ยเดินผิวเกิน
ฉันเบื่อไอ้หน้ายิ้มเพเยอเพเยอเนี่ย
วิ่งดิ
นายยิ้มฟันเหลืองครับ เฮ้ยตอนนี้แหละพี่ไม้อ้า
อันนอ
ว
สุดยอดวู
โอ้โห
งั้นพวกเราจะรออะไรล่ะ
พวกนายเก่งมาก
ออกจริงปะนี่
ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ออกไปเล ย
เย
เย้
้
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เห็นปะ
เห็น
เฮ้ย
พอเราออกมาจากลิฟต์แล้วเราก็เจอกับอะไรก็ไม่รู้ข้างล่างนั่นน่ะมันมีตัวอะไรยาวๆเห็นไหมนั่นน่ะ
เฮ้ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ยมันจ่อเลยนะ
เอาจริงๆนะฉันเริ่มกลัวละ เอาเป็นว่าตอนนี้เราลองเปิดประตูดูก่อนไหมแต่ละประตูมีอะไรเอ้ยเปิดดีๆนี่เป็นห้องนอนสีชมพู
ว้าวเฮ้ยนี่อะไรกระเป๋าอะไรอ่ะ
ห้องน่าอยู่ชะมัด
ฮึบเอ้ยห้องนี้มันเป็นห้องตันมีอะไรอีกอะ
ถูกต้อง
ห้องตันหมดเลย
เหลืออีกแค่2ประตูเท่านั้นครับ
ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ฮึบ มีแค่ห้องเดียวที่เป็นไอเนี่ยคือห้องนอนอะเราควรเข้ามา
อุ้ยอุ้ย
วาย
เราควรเข้าไปดูในห้องนอนอีกรอบไหมเพื่อน เอาไหมฉันว่าจะไปดูในห้องนอนนะ
กับห้องแรกห้องแรกห้องแรกห้องคิตตี้อ่ะ
มีแค่ห้องคิตตี้ห้องเดียวเท่านั้นที่สามารถเอ้ย หรือว่าเราเอากระเป๋าไปได้ปะ
กระเป๋าไปให้น้องเหรอ
มันมีของในกระเป๋าหรือเปล่าพวกกุญแจอะไรอย่างเงี้ย
นี่เรายกได้กระเป๋าได้ด้วย
เฮ้ยงั้นยกไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่านั่นจ้าเอากระเป๋ามาให้จ้าเอากระเป๋ามาให้นะ
เอาไหม
ว้ายมันเตะ
เฮ้ยมันเตะ
เตะ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยอ่ะ
ทิ้งเลย
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราทำยังไงดีเพื่อน เราจะต้อง
เฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะ
เห็นไหมว่าด้านบนมันมีประตูอีกเพียบเลยอ่ะมันต้องมีประตูไหนที่มันถูกต้องอ่ะ ชึบ
อืม
ชึบชึบ
หรือถ้าเราวิ่งเราจะรอดไหม
งั้น
ลองดูไหม
เอาไหมลอง 1 2
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
1ฉันสตาร์ท
ไปแล้ว
ไป เฮ้ยมันตามพี่ไม้ไปแล้ว
เออตัดต้นไม้ไปแล้ว
ไปอีกทางนึงไปพวกเราไปอีกทางนึงเดินไปดิจุ๊บแจงมาโท
<chuckles>
ยืนทำมะเขืออะไรเรา
เร็วเร็ว
ฉันเปิดประตูแล้วฉันเปิดประตูแล้วประตูมันเหมือนเป็นเขาวงกตเลยอ่ะมันเปิดประตูแบบไปได้เรื่อยๆ
ห้องนี้เปิดได้มันมาข้างล่างมันมาข้างล่าง
เฮ้ยฉันเจอห้องนอนอีกแล้วอ่ะเป็นห้องนอนสีชมพู
อุ้ยจ้ะ อ้าว
ไปต่อไปต่อ
อุ้ย
ว้ายมันตามหาฉันแล้ว
โอเคโอเค
มันเจอห้องนอนสีชมพูเหมือนกัน
ถ้าทุกคนวิ่งเข้าห้องได้อะมันเข้าตามไม่ได้โอเคทุกคน
โอเคโอเค
เอ้าเพื่อน
ไม่ได้เราออกไม่ได้ฮะ
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ว่าไง
จุ๊บแจงอยู่นะ
ผมรู้แล้วมันให้หาอะไรมันให้หากระเป๋า7 อัน
ฮะ
ฮะ
อ๋อต่อเมื่อกี้นะ
ใช่
โอ้
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วนี่มันบอกให้เอากระเป๋า7 อันน่ะ
โอเคโอเค งั้นกระเป๋าใบแรกใส่ไปก่อน
ห้องนอนข้างล่างไม่มีกระเป๋าเลยสักใบอ่ะ
เอาไปจ้ะใบที่หนึ่ง
เฮ้มาที่สองออกมาแล้ว
ว้าว
นี่มันห้องอาหารนะ
ห้องรับแขกเหรอ
เฮ้ยนี่กระเป๋าหนึ่งใบ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ยหากระเป๋าตั้ง7ใบเอาไปทำไมอ่ะให้ลูกเรียนหนังสือเหรอ
ใช่เผลอๆไอ้ตัวนั้นมันอาจกำลังส่งเสียลูกอยู่
นายเอาไปวางไว้รวมๆตรงท่าทางออกผมว่าน่าจะดีกว่านะ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันเอาไปไว้ตรงทางออกตรงนั้นแล้วก็ ใครสักคนหยิบมันไปหน่อย กระเป๋าร้อนๆมาแล้วจ้ากระเป๋าร้อนๆจุ๊บ โอเคฉันเอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้แล้วโอ้ยฉัน
ไอ้สล็อตเราจะวิธีเอ้ยแม่งเราวิธีการออกมาเร็วๆแล้ว
ยังไง
อี
โยนใช่ไหมฉันรู้เลย
อี
เตะครับผม
ไป เฮ้ยขาด3ใบ
เฮ้ยนี่ไงพี่กิตโอ้โหหลังมันอยู่หลัง โซฟา
อ๋อมีหลังโซฟาด้วยโอ้ยอย่างนี้ต้องดูหลังโซฟาด้วยดิ
ต้องดูละเอียดละเอียด
ไม่นะ
เตะปุ้ง
พี่ไม้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างตรงนั้นน่ะ
อ๋อกำลังคุยกับมันอยู่ก็ว่า shake hand แล้วเนี่ย
สนิทยังสนิทยัง
สนิทมากแต่มันไม่มีหน้าเลย <laughs> อยากมาเห็นหน้ามัน
<laughs>
เฮ้ยฉันเจอใบสุดท้าย
แหมแล้วเพลงน่ารักเชียว
ฮะ
แต่สุดท้ายอะไรมันเหลือ3 ใบ
ฉันเจออีกใบ
เหลืออีกใบหนึ่งเหลืออีกใบหนึ่งเหลืออีกใบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ่ะต่อไป
โอ้ย ฉันเตะแหละ
อุ้ย เฮ้ยเพื่อน
ทางไหนพี่กิต
คุณแจงมาดูนี่ดิ
ทำไร
เฮ้ย ศพใครอ่ะ
ฮะ
ศพกองเพียบเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยไม่จริงอุ้ย นี่มันคือพวกเราดิ
พวกเราร่างโคลนนะ
โอ้ my god ให้ตายเธอมีพวกเราเต็มไปหมดเลยถูกขังไว้ที่นี่
เตะไป
พี่ไม้เราเหลือแค่ใบเดียวเพื่อนอ้อ
โอเค
สวัสดีครับ ผมมาแล้วครับ เมื่อไหร่จะเลิกคุยกับพี่ไม้อะ
มันไม่เลิกคุยนะ
ยืนจ้องกันไม่เลิกเลยนะ
แม่
<laughs> พวกเรามาหลายรอบแล้ว
คุยอยู่
อย่า ตอนนี้มี5 อัน
ฮ่าฮ่าฉันหลงทาง
6แล้วอยู่กับแจง1
ฉันหลงทางอยู่ตอนนี้
สวัสดี
ดีจ้าดีจ้า
จุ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 
เฮ้ยหรือว่าอยู่ห้องข้างล่างที่เราไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย
เออพี่ไม้ นายลงไปหาข้างล่างไปเดี๋ยวฉันจ้องแทนนายเอง
อ่ะอ่ะ
จ้องฉัน
เฮ้ยไม่มีประตูที่มันเปิดไม่ได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันตามพี่ไม้มัน love พี่ไม้เวอร์
เฮ้ยไมกี้เลเวอร์เหรอ
อุ้ย
มันไม้ lover
เฮ้ยแล้วทำไมไม่ดึงไว้ล่ะฉันจะเอาของไปใส่อ่ะ
ขอโทษนะ
เอ้ยแป้งไม่ดึงเลย
มันรักนายอ่ะมันไม้ lover นี่ไงตอนนี้ไม้ lover แล้ว คู่รักคู่ใหม่ได้ถือกำเนิดแล้ว
คุณรักไก่ดำ
เฮ้ยเจอแล้ว
อยู่ไหนจุ๊บแจง
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ย
เอาข้างล่างเหรอ
โอเคโอเคพี่ไม้จ้องหน้ามันไว้ใช้วิชาจ้องตา
ใช่ฉันเตะออกไปก่อน
ไปไปเอ้ยไปหรือเปล่ามันอยู่มั้ยนี่
ใช้วิชาจ้องตา
ใบที่7
มาเลยจุ๊บแจงขึ้นมา
พี่มันจะมาหาแจงไหม
มันไปมันไปมันไป
โอ้มาแน่มาแน่มันไม่ตอนนี้มันหลุดจากการจ้องตากับพี่ไม้แล้วตอนนี้มันจ้องตาฉันและพี่ไม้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  ตื่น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 
เออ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 
เฮ้ย
อันไหนอันไหนอันไหน
ค่อยๆเอามันขึ้นมาก่อนจุ๊บแจ้ง
ไปเร็วไปเร็วค่อยๆย่อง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 
ไปเจอในห้องไหนเนี่ยจุ๊บแจง
โอเคโอเคนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ไปเร็ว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 
มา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 เออ
ไปเลยไปเลย
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เฮ้ยไปเจอในห้องไหนอะ
ห้องด้านล่างไงพวกเราดูกันไม่ดีอะ
อ๋อเหรอ่
ใช
เรียบร้อยฮะเปิดประตูได้ไหม เฮ้
เย้
เย้
ก็แค่เข้าเท่านั้นเอ
วู
ง
้
เออ
โอ้โห
โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ฉันบอกเลยว่าต่อจากนี้มันคงเป็นอะไรที่อันตรายมากเพราะนี่คือ
ดูหลังดิ
มันเป็นยังไงโอ้โหนั่นอะไรเนี่ยมันมุดพื้นมาเลย
โอ้ส้วมมุดพื้นมาแล้ว
โอ้โห
มันบอกว่า skibidi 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 โอ้โหว้าวโอเค
มันตามตูดเรามาติดๆเลย
ถึงจะไม่เห็นอย่างชัดเจนแต่ก็ได้ยิน
เลยถ้าใช้พื้นมาแบบนี้เรารีบไปทางออกเลยดีกว่าทุกคนไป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 
วิ่งอยู่
มีทางเดียวเหรอ
ฉันก็วิ่งอยู่ แล้วได้ใช่ทางออกที่แท้จริงหรือเปล่าใครไปถึงก่อนเปิดประตูเลยเปิดประตูเลยเปิดประตูไม่ได้เหรอ
ขวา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  เอาละซ้ายขวาอุ้ยอุ้ย
ถอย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 
ถอยถอยไป
ผมรอดผมรอดผมรอด
ฉันรอดอยู่ฉันรอดอยู่
ฉันติดเพื่อนน่ะ ไปไปเพื่อนเร่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยมันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วมันไม่มีเอ้ยไม่มีกับผีละสิตามมาแล้ว
ไม่มีไม่มีก็แย่แล้ว
ทางออกแล้วตะกิดทางออก
ประตูข้างหน้าประตูข้างหน้าประตูไอ้ประตูมันปิดประตูมันปิดประตูมันปิด
ไปมันปิดมันปิด
เลี้ยวไปเลี้ยวไป
ว้า
ว้ายทำไงอ่ะ
เอาละทางนี้เปิด
กลับทางเดิมกลับทางเดิมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่กิตไปพี่กิต
สวยแล้ว
โอ้ เร็ววิ่งไปพี่กิต
เร็ว
พี่เกด
เร็ว
โอ้
โอ้
พวกเรารอดแล้ว
เย้ และแล้วการเดินทางของพวกเราก็จบกันสักทีตั้งแต่
เหนื่อยเหลือเกิน
เย้
กวางตั้งแต่ส้วมตั้งแต่ไอตัวดำบอกเลยว่าเป็นเกมที่กวนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเกมนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราออกจาก backroom กันเถอะบ๊ายบา
ไปดีกว่าไม่เอาละโอ้
ย
บ๊ายบาย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปแล้ว
ออกจาก backroom นะโทรเรียก Grab ก่อน
โอเคงั้นฉันเรียกแท็กซี่แป๊บ
โอเค
มันนี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
ข้างในมีฐานข้างในมีฐาน
อุ้ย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 
ข้างในมีฐานแป้งเข้ามาเลย
เธอโดนมันแน่จุ๊บแจ๊งมันเดินตามมาจะได้ยินเสียงมันติดๆเลย ไซมอนกรามหนอกคอ
กล้ามหนอกคอ